มีแบบ plug-in อันไหนแนะนำไหม
ก็ Soothe ไปเลย
พี่ใส่มันเพื่ออะไร
เก็บอะไรที่มันเป็นขยะทั้งหลาย hash พวกอะไรพวกแบบฮะอะไรพวกนั้นอ่ะ เก็บได้ดีครับใช่
ไม่ต้องไปทำ EQ มันเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะช่วยจัดการได้
ก็เฟี้ยวเลยแหละ ตัวนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันแอร์มันไพเราะแอร์ก็คือแบบ
การทำแบบ high แบบปลายๆเลย
ใช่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 ก็จะยกบ้างยกบ้าง ประมาณนั้นครับ
พี่มีไมค์ RTA ไหม
ผมไม่ได้ใช้ไมค์ RTA แต่ผมเอาตรงจากบอร์ดมาเข้า iPad ดู RTA เลย
อ๋อ
จริง ๆ มันไม่ซับซ้อนครับ เอาออกมาแล้วมาผ่านเข้า interface เล็ก ๆ ตัวหนึ่ง interface ที่มันตรงเข้า iPad เลยได้อะครับผมแค่นั้นเพื่อใช้แอปใน iPad เอาไว้ได้ดูคร่าวๆ ก็เอาไว้ดูพวก front ดูใน ear อย่างเงี้ยครับบางทีเรามาเช็คว่า master ใน ear เราทำไว้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเช็คดู
มันแล้วก็ใช้นี่ช่วย
ใช้ช่วยดูใช่ครับผมเพราะใน Avid เองมันไม่ได้มี RTA มาให้
นี่ครับผมมีอะไรนำเสนอครับ
ทำไมพี่
ตอนแรกผมทำงานแบบโอ้โหกว่าจะไขกว่าจะนู่นนี่นั่นเสียเวลามากเลยตอนนี้ผมโมแล้ว
ครับ
ปึ๊บถอดเก็บได้เลย
แค่นี้
แค่นี้เองถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียบจะใช้ก็เสียบได้เลยปรึกษากับช่างมาครับ
อ๋อ
ให้ช่างเขาทำให้ครับจบเก็บใส่กล่องเรียบร้อยรวดเร็วที่สุดในหลายๆอย่างเพราะว่ากว่าจะประกอบเสร็จก็เป็นชั่วโมงกัน
<laughs> ผมก็ว่าพี่หลักเยอะขนาดนี้ ผมพาทุกคนมาดู sound engineer ชื่อดังพร้อมกับวงชื่อดังของเขา วงล็อกอันดับต้นๆของประเทศวง Potato นะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่
สวัสดีครับ ชื่อเบิ้ลนะครับ สวัสดีครับ
พี่เบิ้ลเป็น sound
ฟ อร์เฮา
front house
ครับผม
ผมถามนิดนึงของ Potato อ่ะ front house คนนึง
ครับ
แล้วก็ monitor engineer คนหนึ่งพี่เบิ้ลเป็น sound Potato นานยังครับ
ใช่ครับ ครับ ก็เลย10 ปีแล้วฮะ10 ปีกว่า
ก็อยู่กับวงมาตลอด
ๆยังไม่แก่
แล้วก็คือทำแต่ Potato ครับพี่
ใช่ครับณตอนนี้ทำแต่ Potato ครับ แต่ก่อนเคยทำวงอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ปรับปลายมา แต่ตอนนี้รับ Potato อย่างเดียว
สิ่งที่ทุกคนอยากรู้แหละมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย mix ที่พี่ใช้กับอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยกว่าจะไปปั้น sound ที่แบบว้าวมากเจ๋งมากอยากรู้ว่าพี่เบิ้ลอ่ะใช้อะไร
Avid นะครับ X6L เป็น Venue Avid
ใช้มานานยังครับ Avid
3-4 เดือนประมาณ
ฮะ จริงเหรอพี่แสดงว่าก่อนหน้านี้ใช้ mix อะไรครับ
แต่ก่อนก็เป็น Avid ครับ แต่เป็น S3L ก็จะเป็นรุ่นเล็กกว่า
ต่างกันเยอะไหมพี่
Sampling Rate ครับ 48 กับ 96
ตอนนี้มันก็จะสุดแค่96เนาะ
96 ครับ
นี่เป็นบอร์ดส่วนตัวพี่ป่ะ
ของพี่ๆ Potato
อ๋อมีพี่เป็นแบบปรึกษาคุยกันว่าใช้ตัวไหนดี
ใช่ครับ
Potato ใช้ทั้งหมดกี่ลาย
โอ้โห ไม่แน่ใจว่ะ โอ้โห ไม่แน่ใจอ่ะ ก็น่าจะ on ที่ไม่เกิน 38อะครับ
38 ลาย
ใช่ประมาณนั้น
มีอะไรบ้างพอบอกได้ไหม
basic เลยครับ kick kick snare snare ของผม in ไม่มี out in ก็คือ kick kick อยู่ด้วยกันอยู่เท่า ๆกันใช่ ส่วนอื่นๆก็เป็นทอมปกติ overhead ปกติ อยู่ที่จับล่างจับบนก็แล้วแต่งานไปอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดสเกลเล็กๆก็จับข้างล่าง
มี trigger อะไรไหมพี่
มี trigger snare
snare
ใช่ trigger snare ก็ทำหลายอย่างเอาไว้เปิด gate บ้าง sidechain บ้างอะไรเงี้ยใช่นอกนั้นไม่มีอะไร basic
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
มี Waves ครับ
อันนี้คือต้องซื้อแยกใช่ไหมพี่
ซื้อแยกครับ
เพื่ออะไรพี่ทำไมต้องซื้อแยกแบบมาใช้
Waves หรอ
ใช่ใช่
มันเปิดแล้วมันหน้าตาสวยดีก็เลยซื้อ <laughs> ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนอะก็น่าจะเคยใช้ Waves กันอยู่แล้วครับ
ซึ่งเดิมๆมันไม่ได้มีมาเราต้องซื้อเสริม
ใช่ ไม่มี Waves ครับไม่มี Waves มี bundle ของมันใช่
อ๋อเหมือนในเนี้ยเป็นคลัง
ใช่
plug-in เลย
ใช่ครับก็ Waves มันก็จะอยู่ในง่ายๆก็คือมันจะเป็น SoundGrid Rack
อ่าครับ
SoundGrid Rack ก็คือมัน on board เลยไม่ต้องไปต่อคอมไม่ต้องไปต่ออะไร
อ่า อ๋อคืออันเนี้ยแหละคือคอมแล้วแหละ
ใช่ครับมัน on โดย DSP ของมันเอง
อ่า แล้วก็เจอกันด้วยโปรโตคอล
เจอด้วยการ์ด
อ่า
ใช่เจอด้วยการ์ด
ซึ่งจะมีการ์ดเสียบอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ expansion ต่ออะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมแวะกลับมานิดนึง
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้คือ engine
อ๋อ engine ของ Avid อันนี้
ใช่ครับก็ตัวประมวลผลนั่นแหละ
เหมือนของพวก Alen Derive
ใช่ใช่
ที่มี engine แยกแล้วมี Surface
ใช่ครับใช่ครับ
อารมณ์เดียวกันนะ
ใช่ครับ
อืม
ตัว Engine เนี่ยก็สามารถใส่ expansion card ต่างๆได้
ได้อีก
MADI หรือว่าจะเป็น SoundGrid Waves SoundGrid หรือว่าอะไรต่างๆที่มันจอยกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
อ่า ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน
ก็มีให้เลือกก็อยากเสียตังค์ก็
<laughs>
ซื้อ
แต่ตอนนี้เราถูกใจที่ Waves เนาะ
จริงๆอ่ะก็อะไรก็ได้อ่ะแต่มันก็มีไว้ก็ไม่เป็นไรก็ได้ใช้อะครับใช่ใช่
อืม มีแบบ plug-in อันไหนแนะนำไหม
แนะนำเลยก็คือก็ Soothe ไปเลย
อันนี้คือของ Avid เอง
ของ Oak ครับ Oak Sound Oak Sound ก็คือทำมาจอยกับ
อ่า
Avid Support S6L นะ
ครับ
เราก็ต้องซื้อหรือว่าอะไรเงี้ย
มาซื้อ bundle เข้ามา
ใช่ครับแต่อันนี้มันให้ฟรีมาปีนึงก็เดี๋ยวต้องเตรียมตัวจ่ายอีกแล้ว
พี่ใส่มันเพื่ออะไร
เก็บอะไรที่มันเป็นขยะทั้งหลาย hash พวกอะไรพวกแบบฮะอะไรพวกนั้นอ่ะเก็บได้ดีครับใช่
ไม่ต้องไปทำ EQ มันเยอะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะช่วยจัดการได้
ก็เฟี้ยวเลยแหละ
curve เยอะๆสูงๆอ่ะอาจจะแบบเฮ้ยพี่ EQ อะไรประหลาดจัง
อ๋อปะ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 
ไม่ใช่ EQ นะ
ดึงขึ้นคือลดลง
อันนี้อยู่ใน chain ของอะไรครับ
ใน chain ของพี่ปั๊บครับ
Channel ไมค์พี่ปั๊บนะอันนี้
ใช่ครับ
จะมีอะไรต่อพี่
ก็ถ้าจะดู master ก็ได้ครับ
อันนี้ master นี้
limiter ฮะใช้ limiter แต่ว่าบางคนก็ใช้
ยอดฮิต
UAD อะไรเงี้ย UAD เสียงดีครับมันก็
ใช่
support S6L อยู่แล้วใช่เราก็จ่ายตังค์อันนี้ก็
เหมือนเดิม
bundle ครับง่ายๆ
อ๋อ
Pultec ก็จะเป็น Sonnox เหมือนกัน
Inflator
ใช่ครับ
เพิ่มความฟรุ้งฟริ้ง หรือเปล่า
glue ครับกลมๆ glue อะไรเงี้ยใช่อันนี้ก็เป็น EQ แล้วก็ Compressor
อื
Limiter
ม
ก็ยกนิดๆหน่อยๆอาจจะใช้แบบ blend บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็
ครับ
stereo wide หรืออะไรเงี้ยครับใช่
เหมือนเรา insert เอา character เขานิดนึงแล้ว
นิดนึงครับนิดนึงก็ยก high บ้างยก air band บ้างอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันแอร์มันไพเราะแอร์ก็คือแบบ
อืม อ๋อ ย่านแบบ high แบบปลายๆเลย
ใช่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 ก็จะยกบ้างยกบ้างประมาณนั้นครับแล้วก็ทุกอย่างเข้ากรุ๊ป
กองไปกรุ๊ปกอง
กรุ๊ปครับใช่
กรุ๊ปไมค์กรุ๊ปกีตาร์กรุ๊ปเบส
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็มี band แล้วก็มีร้องแยกทุกอย่างมาเข้า band
ครับ
ร้องมาเข้าร้อง
นิดนึงผมเห็นมีไมค์ RTA อันนี้คือ
ใช้ RTA ใช่ครับ
ระหว่างโชว์ตลอด
ใช้ Smaart ตลอดตลอดครับ
การหูเราเริ่มล้าเริ่มอะไรอย่างงี้ปะ
ก็เอาไว้ช่วยเราได้ในเวลาที่แบบร่างกายเราแบบ
อาจจะล้าในวันนั้น
ใช่ครับใช่ก็เป็นมาตรฐานที่ดีครับใช่ใช่เป็นมาตรฐานที่ดี
เป็นไมค์ยี่ห้ออะไรพี่อันนี้
iSepcon ครับก็
มีอะไรอีกไหมเอ่ย
นอกนั้นไม่มีอะไรครับทุกอย่างเข้ากรุ๊ป กรุ๊ปเข้า main
แค่นี้
แล้วก็ออก matrix ไม่มีอะไร parallel ก็อยู่ในกรุ๊ป
อย่างวันนี้ลำโพงงานมันเป็น VL เคยเจอเคยทำมาก่อนไหมครับ
เคยเจอตลอดเจอตลอด
รู้สึกว่าแบบ character มันแบบโอเคไหมพี่แบบ
ก็ดีก็ทำสบายครับทำง่ายรู้ใจกันอยู่แล้วเปิดมาก็ได้แล้ว
เฮ้ย โอ้โหดีเกิน
โอเคโอเคจริงๆโอเคมันเป็นมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วอ่ะใช่
อยากให้พี่เบิ้ลฝากน้องๆอยากเป็น sound รุ่นใหม่หรือว่าพี่ๆที่อยู่ในวงการนี่แหละแชร์กันว่าแบบวิธีการทำงานเนี่ยที่พี่เบิ้ลทำอ่ะเราฝึกซ้อมยังไงเราเตรียมตัวมายังไงเพื่อมาในการออกทัวร์ทุกๆวัน
ก็ สำหรับผมนะฟังเพลงเยอะๆฟังเพลงวงเยอะๆแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งของที่เราใช้อยู่อะครับเรียนรู้ให้มากๆว่ามันเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเพราะว่าของทุกอย่างมันมี character ของมันต้องเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันออกมาแล้วมันแบบถูกใจเราแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับทุกคนทำได้อยู่แล้ว
มีเผื่อแบบใครๆอยาก
Facebook IG
ติดตาม
ก็ได้เลยครับเดี๋ยวให้พี่เขาขึ้น
คืนนี้
<laughs> อย่าข้างล่างมากอย่าต่ำมาก
ใช่ใช่เดี๋ยวโดนบัง
<laughs> ครับผม
โอเคก็ขอบคุณพี่เบิ้ลมากครับตรงนี้
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอยากมาคุยด้วยอีกเยอะๆ
ได้
แต่ก็เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์บนเวทีอีก
โอเคครับ
มีเยอะตามไปดูกัน sound monitor ของ Potato นะครับ
สวัสดีครับชื่อจี๊บครับผม
พี่จี๊บเป็น sound monitor ของ Potato มานานนะครับ
สักประมาณ6 ปีได้ไหมครับผม
มาหลังจากพี่เบิ้ล
หลังจากพี่เบิ้ลเยอะเหมือนกันครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วหน้าที่ของพี่จี๊บทำอะไรบ้างครับ
ที่ดูแลหลักๆก็จะเป็นดูแลมอนิเตอร์ดูแล part ear part wedge บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ear นี่ทุกคนฟังสเตอร์ไหมครับ
ทุกคนเป็นสเตอร์หมดครับผม
แล้วก็ใช้ wedge ด้วย
wedge ก็จะมีเป็นของ front เป็นปั๊บ แล้วก็มีของโอมเบสครับผมแล้วก็แล้วแต่งานบางงานก็มีไม่มี side fill ถ้ามีก็ใช้ครับแต่ก็ไม่ได้ดังอะไรมากเราจะเน้นเป็นเหมือนแบบประคองประคองขึ้นมาเฉยๆไม่ได้ดัง
ของพี่โอมอ่ะเอา JBL มาเองคือยังไงพี่
พกมอนิเตอร์มาเองพก wedge มาเองเขาคุ้นเคยเขาครับผมก็เลยพกไปทุกงาน
เห็นบอร์ด front และบอร์ดเดียวกันเลย
บอร์ดเดียวกันครับเป็น Avid S6L 16C แต่ว่าจะต่างกันที่ของผมจะไม่มี Waves ของพี่เบิ้ลใช้ Waves ด้วยครับผม
แล้วของพี่มีการ์ดอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่มีเลยครับผมเป็น pure ๆจากตัว Avid ก็จะเป็นแค่ plug-in ที่เติมเข้ามา
แล้วตัว stage box ครับพี่
Stage Box ก็เป็น Stage Rack Stage 64 ครับผม
อ๋อของ Avid เลย
ของ Avid ครับ
gain 2บอร์ดมันแยกกันไหมพี่
แยกครับผม
อ๋ออิสระเลย
อิสระครับ
เดินเป็น Cat 6 มาคนละเส้น
น่าจะใช้ Cat 6 หรือ Cat 5e จะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าประมาณนั้นครับผมจากพี่เบิ้ลมา2เส้นมาเข้าที่ของผมเส้นหนึ่งแล้วก็ไปเข้าที่ Stage Box เส้นหนึ่งแล้วจากของผมก็ไปเข้าที่ Stage Box เหมือนกันวิ่งเป็นกลุ่มเป็น redundant
อ๋อ redundant ก็คือเผื่อตัวใดตัวหนึ่งมันไปกลางงาน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ยังวิ่งต่อ
อ๋อก็ยังดังอยู่เนาะ
ครับผม
พี่จิ๊บทำอะไรอีกไหมครับแบบเรื่อง playback อะไรอย่างงี้
ใช่ก็มีดูแลเป็น part playback ดูแล Data ทั้งหมดของวงครับผมเพราะว่ามันมีพวก time code มีอะไรด้วยก็จะเป็นคนจัดการพวกนี้ทั้งหมดแต่ว่าตอนโชว์ก็จะมี F ที่เป็น tech กลองคอยเป็นคน playback ให้อะไรอย่างเงี้ย
Time code นี่ใช้เพื่ออะไรพี่
time code sync กับภาพครับผมกรณีมีจอใช่ครับผมวันนี้ไม่มีจอก็เลยไม่ได้ใช้
พี่มีใบ RTA ไหม
ผมไม่ได้ใช้ ไมค์ RTA แต่ผมเอาตรงจากบอร์ดมาเข้า iPad ดู RTA เลยจริงๆมันไม่ซับซ้อนครับเอาออกมาแล้วมาผ่านเข้า
อ๋อ อ่า
interface เล็กๆตัวหนึ่ง interface ที่มันตรงเข้า iPad เลยได้อะครับผมแค่นั้นเพื่อใช้แอปใน iPad เอาไว้ดูคร่าวๆก็เอาไว้ดูพวก front ดูใน ear อย่างเงี้ยครับบาง ทีเรามาเช็คว่า master ใน ear เราทำไว้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันเราก็ใช้นี่ช่วย
ใช้ช่วยดูใช่ครับผมเพราะใน Avid เองมันไม่ได้มี RTA มาให้
แอบเห็นคลังแสงอันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
เป็น pre ทั้งหมดเลยครับผมก็จะเป็น Shadow Hill 4 ตัว API 4 แล้วก็เป็น Neve 2 ใช้กับ kick tom 3 เบสแล้ว API ก็จะเป็นทอม1ทอม2กีตาร์ LR เป็นร้องกับ snare ครับผม
ไม่ได้ปรับเยอะเลยพี่เนาะ
ไม่ได้ปรับเยอะครับก็เหมือนตั้ง gain ตั้งอะไรกันไว้ให้มันได้ทั้ง front of house แล้วก็ทางฝั่งนี้เพราะมันใช้ร่วมกันใช่ไหมก่อนเข้า stage box จะทิ้งไว้อย่างนั้นจะเป็นส่วนใหญ่ ก็มาคอย adjust กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นของที่มีอยู่แล้วเขาไปใช้ก็เลยเอามาออกทัวร์ด้วยครับ
มันก็ประมาณนี้
ครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับ
ชื่อบอมครับ ดูแลพี่โอมครับ
พี่โอมมือเบสเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์พี่โอม
ก็มีแค่เป็นตัว wireless ครับเป็น wireless ใช้ตัวเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็มาเข้า tuner แล้วก็ Avalon โดยตรงเลยครับ
แค่นี้เลยของพี่โอมง่ายๆแค่นี้
ที่เหลือก็เป็นไปทางเข้าบอร์ดแล้วบอร์ดก็จัดการเป็นของ Warwick ครับพี่ ตัวเดียวทั้งโชว์ครับ มีตัว spare เหมือนกันแต่ว่าไม่เคยได้ใช้ครับ
เสียงดีมาก นี่ inlay เขามีไฟเฟยด้วยนะคุณบอมมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเอฟครับ เป็น technician ของพี่การครับตีกลอง
แล้วอย่างของพี่การเขาใช้อะไรบ้างครับเนี่ย
กลองเป็น Pearl Master size จะแปลกประหลาดหน่อย กระเดื่อง 22 ทอม1เป็น10 นิ้ว เขาชอบแบบว่าเสียงทอม1แหลมๆ พุ่งๆ ครับ พอทอมเป็น 14 นิ้ว10กับ 16 นิ้วครับ
คือพี่การเขาดีไซน์เอง
snare เป็นใบใหม่เลยครับ ล่าสุดแมตต์แม็กควายครับ
อ๋อ
ที่อยู่แมนยูครับที่อยู่แมนยู
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่พี่ snare size เป็น 10 นิ้ว Mike McGinney ครับ แล้วก็มี Rocket Tom 6 นิ้ว 2 ใบขาเป็นของ Zildjian ทั้งหมดครับ hi-hat New Beat crash เป็น Switch ride เป็น K
มาก
China เป็น Oriental ครับ 18 หรือ 19 นิ้วอันนี้ 17 นิ้วเป็น K Stack อันนี้ซ้อน 3 ใบนี่อันนี้ลองซ้อน3ใบ
นี่โมเองป่ะฮะ
ใช่โมเองครับจริงๆมันเป็น 2 ใบ อันนี้คือ 8 นิ้ว stack splash แล้วก็อันนี้เป็น S อันนี้ 10 นิ้ว S splash แล้วก็ cymbal
ครับ
2ใบ อันเนี้ยผม
ทำไมพี่
นึกไม่ออกจำไม่ได้
เอ้า
<laughs> Sound effect
โอเค
Brass bell อันนี้เป็น brass bell อันนี้
เรานึกว่ายกมาจะมีอะไร
ป่าผมนึกไม่ออก
โอเค
อันนี้เป็น cymbal
โอเคฮะ
อันนี้เป็น effect China mini China ครับ แล้วก็มี stack 14 นิ้ว ไมค์กระเดื่องจะเป็น 52 กับ 91
อันนี้นี่ไมค์ snare นี่ครับโอ้โหยอดฮิตเลย
57 ครับ
57 ใครๆก็ใช้นะ
57 Rocket ก็ใช้ 57 แล้วก็ไมค์ทอมครับ 1 2 3 Beta 98A
เอามี trigger ด้วย
เป็น trigger snare
ไปที่ไหนพี่
TM6 Roland
อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน
ใช่ครับ นี่ครับผมมีอะไรนำเสนอครับ
ทำไมพี่
ตอนแรกผมทำงานแบบโอ้โหกว่าจะไขกว่าจะนู่นนี่นั่นเสียเวลามากเลย ตอนนี้ผมโมแล้ว ปึ๊บถอดเก็บได้เลย
แค่นี้
แค่นี้เองถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียบจะใช้ก็เสียบได้เลยปรึกษากับช่างมาครับ
อ๋อ
ให้ช่างเขาทำให้ครับจบเก็บใส่กล่องเรียบร้อยรวดเร็วที่สุดในหลายๆอย่างเพราะว่ากว่าจะประกอบเสร็จก็เป็นชั่วโมงกัน
ผมก็ว่าพี่หลักเยอะขนาดนี้
แล้วก็ไมค์ทองเหลืองก็จะเป็น141ครับ
overhead
KSM ของ Shure หมดเลยครับ
แล้วเห็น ear แกใช้อะไรพี่
PSM 1000ครับแล้วก็หูฟังเป็น846ครับ
Shure 846นะ
ใช่ครับ
เสียงดีเลย
เสียงดีมากแน่นมาก
แล้วผมเห็นพี่ตอนนั่งข้างเวทีพี่นั่งเล่นคอมด้วยพี่ทำอะไรฮะ
ผม ปล่อย Data ครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักดนตรีเขาต้องจดจ่อกับเครื่องดนตรีผมก็เลยต้องเป็นคนคอยปล่อยให้เขา
แล้วพี่รู้ยังไงว่าต้องกดตอนไหนอะพี่รู้ยังไง
ตอนแรกๆก็คุยกันบ่อยครับพี่
อ๋อตอนหลังมันรู้ใจ
ใช่ใช่ตอนหลังก็เข้าใจแล้วว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย พีคๆคือต้องสวมเข้าอย่างเงี้ยพี่
เอาแล้วพี่ทำไง
ผมก็ต้องนับตามพี่การผมก็ฟัง ear ตลอดเวลา
คือ technician ทุกคนของ Potato ฟัง ear
ใช่ใช่ครับเพราะเผื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้รู้ขออะไรดังเบาอะไรเราก็ช่วยเขา balance ได้ด้วย
คือพี่ทุกคนก็จะฟังเหมือนที่ศิลปินได้ยินเลย
ใช่ครับก็คือของใครของมันเลยครับผมก็ฟังของพี่การอะไรเงี้ยคนทำเบสก็ฟังของพี่โอมอะไรเงี้ยของส่วนตัวเลยครับ เทคส่วนตัวไปเลย
โห แล้วก็คือ ear รุ่นเดียวกันเหมือนกันปะ
เหมือนกันครับ
คืออุปกรณ์ที่ศิลปินใช้ก็ทีมงาน
หูฟังเดียวกัน
technician ใช้เหมือนกันหมด
ใช่ครับ
โหของจริง
อ๋อมีไม้กลองครับไม้กลอง Zildjian 5A paddle ก็เป็น Redline ครับของ Pearl
ก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่เอฟมากครับไม่รบกวนเวลาแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมแฟ้มครับ เป็น technician ดูแลพี่ปั๊บนะครับ
พี่ปั๊บใช้อะไรบ้างครับเนี่ย
พี่ปั๊บใช้ไมค์ Shure นะครับ
ด้ามเป็นอะไรพี่
ด้ามเป็น ADX2 FD นะครับ ตัวนี้เป็น AD4Q 4 Channel นะครับ แล้วก็มี AD 600 ตัวสแกนสัญญาณนะครับ พร้อม RF Remote นะครับ อยู่นี่ซ่อนไว้
อ๋อ
ส่วน ear ของพี่ปั๊บก็จะเป็น PSM 1000นะครับ หูฟังของพี่ปั๊บก็จะเป็น 846 Gen 2 ครับ ใช้เหมือนกันหมดเลย พวก ear ศิลปินใช้ Gen 2 หมดนะครับ แล้วก็มี DI กีตาร์โปร่งนะครับ
ทำไมมีไมค์สองตัว
เอาไว้ spare คือเหมือนแบบว่าใช้ในที่กล้อง ซึ่งบางตัวมันรับเยอะกว่า อย่างบางตัวนี้มันรับจากข้างๆน้อยกว่าอะไรเงี้ยพี่ ก็จะสับถ้านักร้องเขารู้สึกว่าไม่ไหว ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้
อ๋อมันก็คือหัวเดียวกันปะ
ไม่คนละหัวพี่ อันนี้มันเป็นหัว cardioid ครับ ตัวใหม่ของมหาจักรเขาให้มาลองนะครับ
อ๋อที่ Shure ออกใหม่เนาะ
ใช่ของ Shure ออกใหม่ เป็นอันนี้ตัว cardioid เฉย
แล้วตัวด้ามเงินนั้นหัวอะไรพี่
ตัวใช่ครับ
KSM
เป็น KSM 9 นะครับ ตัวนี้ที่ถูกจริตเขาคือตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามเปลี่ยนให้เขามาใช้ตัวใหม่ พยายามทำโทนให้ match กับเขามากที่สุด
อ๋อแล้วก็เรื่องคลื่นความถี่ทั้งหมดที่วงเจอต้องอะไรอย่างงี้พี่ก็เป็นคน
ครับ
recheck สแกนหาให้หมดเลย
ใช่ครับ ก็จะมีรีโมทสแกนเลยพี่ auto เลยใช้งานง่าย ซึ่งไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเบียดนะครับ เรื่องสัญญาณรบกวน AD 600เขาก็จะแจ้งหมด ถ้าเราตั้งให้เป็น auto มันก็จะเปลี่ยนให้เราเองหมดเลยนะครับ
คุณพี่แฟนมากครับไม่รบกวนแล้ว
ขอบคุณครับ
ชื่อหนุ่มครับ Technician กีตาร์ดูแล part ของพี่หังใช่ครับ
ดูแลพี่หัง พี่หังใช้อะไรบ้างดูที่ไมค์กันก็ได้พี่
โอ้ไมค์ก็เป็น Shure ครับ Beta 57
ใช้ไปตั้ง57ร้องเนาะ
57 ร้องครับ
โอเคมาดูที่เอฟเฟกต์กีตาร์บ้าง
พี่หังเขาเปลี่ยนเรื่อยๆไปพัฒนามาเรื่อยๆผมก็ตามจะไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้ใช้เป็น Line 6 ครับ
Line 6 Helix นะ
Six Helix ครับก็
ที่ pedal Ernie Ball
ชุด นอนิบอลก็ใช้ปกติเอาปกติอ๋อพี่ห่างเขาจะเป็นใช้เป็น setup ถ้าเป็นลายหลักคือ LR LR ก็คือจะเป็นลายหลักเขาออกไปปุ๊บก็ผ่านตัว Canvas 2ลายก็จะเป็นลายจากไมค์
อ๋อมีลายจากไมค์ด้วยแล้วก็ direct จากเอฟเฟกต์
ใช่ครับลายที่เป็น direct เขาจะสลับเป็น wet กับ dry
ครับ
wet ก็คือออกจากตัวเอฟเฟกไปเลยเห็นผ่าน modulation ในนี้ไปเลย ถ้าย้อนไปออก return ปุ๊บไปเข้าที่หน้าตู้5150 จริงๆ แล้วก็เป็นทั้งเซตเลยแบบหัวผมเอาซ่อนไว้ด้านหลัง เพื่อภาพให้ไม่ได้สูงเกินไป มาที่จอเป็น SM7B ตัวที่ 2 จะเป็นคอนเดนเซอร์หน่อย KSM32 มันสามารถรับในด้านเสียงที่ดีอ่ะเราก็เลย เอามาลองดูพอมาลองดูเสร็จปุ๊บมาผสมผสานกันใน4ลายอ่ะแล้วมันออกมาได้เสียงที่เขาต้องการนะครับเป็นเซต wireless ครับ wireless กีตาร์ของ Shure เหมือนกันเป็นเซตเดียวกันหมดทั้งวงใช้เซตเดียวกันหมดเลยหัวแอบแอบไว้มันรกเลยมาแอบไว้ด้านหลังเซตมาจากตัว Helix มาเข้า in return แล้วก็ออกไปตู้ส่งไปอีก2ลายดูปกตินะแต่ว่ามันได้ character ของ EH ด้วยที่พี่ห่างเขาชอบ
ครับอันนี้เขาก็ใช้มานานแล้วพี่เซตนี้
นานไหมนานมากครับใช้มาตลอด
แต่มีแค่ตัว multi ที่เปลี่ยนไป
ใช่ครับก็มี multi แล้วก็มีสลับไปเรื่อยๆครับใช้ตู้2ตู้ก็มีช่วงคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเงี้ยครับหลายปีมาแล้วนะจำไม่ได้ก็สลับไปเรื่อยๆพี่ห่างเขาก็จะพัฒนาเอฟเฟกต์ของเขาตลอด
ของพี่ห่างก็ไม่ถือว่าเยอะเลยนะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะพี่ไม่ซับซ้อนอะไรด้วย
ชิลมาก
ง่าย
ได้พี่โอเคครับขอบคุณพี่หนุ่มมาก
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟ้าครับ ดูแลตำแหน่งคีย์บอร์ดครับ
เป็น technician คีย์บอร์ดเนาะดูแลพี่อ้ำ
พี่อ้ำครับ ใช่ครับ
เริ่มที่นี่เลยพี่นี่คืออะไรเอ่ย
Nord Stage 2ครับ
stage 2เนาะเขาใช้นี้เป็นตัวหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้Prophet 6ครับ
Prophet 6เป็นมันคืออะไรพี่ syn
เป็น synth ครับ
อ๋อโอเคแล้วข้างบนเนี่ยพี่
อันนี้ Moog ครับ
มุก
ใช่ครับ
เป็น synth เหมือนกันใช่ไหมพี่
ดึงเอาเข้า DI สองตัวล่าง
อ๋อไหนดูซิมีอะไร DI Radial เนาะไอ้ก้อนสีเทานี่คืออะไรพี่
Reverb ครับ
อ๋อมันตอกอะไรยังไงมาจากไหนอะ
เอาจาก Moog ครับมา in ที่
Reverb
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วไป
ดึงจาก reverb เข้ามานี้แล้วก็ดึง
เป็น delay Providence นะ
เอา ใช่ครับ เอาอย่างนี้มาเข้า in ที่ DI ครับใช่ครับ
DI อ๋อ ก็คือใช้เอฟเฟกต์นอก
ใช่ใช่ครับ
สร้าง character ประมาณนี้ก็ได้พี่ฟ้า
ได้ครับ โอเคครับพี่ขอบ
ขอบคุณมากครับไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณครับ
คุณครับ
AT Pro Sound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ AT Pro Sound